สวัสดีค่ะ CARBRIGHT PRODUCTS นะคะ รีวิวเป็นรถ Yaris 2021 นะคะ ตัวใหม่ล่าสุดเลย ตัวนี้เป็นรถรุ่นสปอร์ตนะคะ มาทำหุ้มเบาะแบบสวม อันนี้คือรถเพิ่งออกจากโชว์รูมเลย แต่ว่าเราทำสวมนะคะ เพื่อรักษาเบาะเดิม สวมทับเข้ารูปค่ะ อันนี้คือคู่หน้าเป็นงาน VP นะคะ แล้วก็ปูพื้นเป็นงาน 6D นะคะ นี่เลยงานเรา วัตถุดิบสวยนะคะ แล้วก็เก็บขอบเก็บมุมมีอุปกรณ์ล็อกด้านข้างให้ด้วยมันจะไม่อ้าออกเนาะ แล้วก็ปิดเต็มด้านข้างแบบนี้เลย เดี๋ยวให้ดูตอนหลังนะคะ นี่ด้านหลังก็เป็นแบบนี้ อันนี้เป็นเบาะพิงนะคะ พับแยก 60-40 ก็จะสามารถพับได้เหมือนเดิม หุ้มเบาะก็จะแยกกันนะคะ อันนี้คืองานแบบ VP ก็จะเป็นลายตะข่ายแบบนี้นะคะ เพิ่มความหรูหราให้กับรถนะคะ ตัวนี้ หุ้มเบลต์เราก็มีด้วยสวยๆนะ เข้าชุด ด้านหลังก็จะมีกระเป๋าหลังนะคะสำหรับใส่ของใส่เอกสารได้ แล้วก็ตัวปูพื้นนะคะ ปิดเต็มค่ะ จนถึงด้านข้างนี้เลยนี่ แล้วก็มีอุปกรณ์ล็อกเหมือนเดิมนะคะ ด้านหลัง แบบนี้นะคะ หากท่านใดสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์ 0917099960 ร้านอยู่ลาดพร้าว 124 นะคะ Facebook CARBRIGHT PRODUCTS ค่ะ ยังไงติดต่อกันมานะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ